ผลงานที่สอง พลิกฟื้นชีวิตด้วยผัก พัฒนาอาชีพกลุ่มเกษตรกรตำบลจอเบาะ
เกษตรกรในตำบลจอเบาะมีการปลูกพืชผักเพื่อเป็นรายได้เสริม แต่ยังขาดองค์ความรู้ในการผลิต ขาดการรวมกลุ่ม ทำให้ได้ผลผลิตน้อยและไม่มีคุณภาพ จึงส่งเสริมเกษตรกรให้มีรายได้เพิ่มขึ้นจากอาชีพเสริม โดยรับสมัครเกษตรกรที่สนใจเข้าร่วมจำนวน สี่สิบ ราย พื้นที่ ยี่สิบแปด ไร่ในพื้นที่ตำบลจอเบาะ เพื่อขับเคลื่อนกลุ่มเกษตรกรตามระบบส่งเสริมการเกษตร โดยใช้กระบวนการโรงเรียนเกษตรกร ให้เกษตรกรเป็นศูนย์กลางการเรียนรู้ ร่วมกันคิดแก้ไขปัญหา แลกเปลี่ยนประสบการณ์ ตัดสินใจด้วยตนเอง โดยมีแปลงต้นแบบเป็นแหล่งเรียนรู้ ศูนย์เครือข่ายพืชผักปลอดภัย วาย เอส เอฟ ตำบลลุโบะบะซา และร่วมบูรณาการกับคลินิกเทคโนโลยีกสิกรรมธรรมชาติ เอ็น เอฟ ที ซี จากองค์การบริหารส่วนตำบลจอเบาะ ในการขับเคลื่อนภายใต้ตลาดนำนวัตกรรมเสริมเพิ่มรายได้ ทำให้มีการเพิ่มมูลค่า และสามารถจำหน่ายได้ในราคาที่สูงขึ้น โดยเดิมจำหน่ายเฉลี่ยกิโลกรัมละ สิบห้า บาท เพิ่มเป็น ยี่สิบ บาท เพิ่มขึ้นร้อยละ สามสิบสามจุดสามสาม สามารถลดต้นทุนผลิตลดลงจาก สองพันห้าร้อย บาทต่อรอบการผลิต เป็น หนึ่งพันแปดร้อย บาทต่อรอบการผลิต ลดลงร้อยละ ยี่สิบแปด จากการลดค่าซื้อปุ๋ย เนื่องจากเกษตรกรสามารถผลิตปุ๋ยหมักชีวภาพ ปุ๋ยมูลไส้เดือน และผลิตเชื้อไตรโคเดอร์มาป้องกันโรคได้เอง เกษตรกรมีรายได้เฉลี่ยรายละ แปดพัน บาทต่อรอบการผลิต โดยผลิตปีละ สาม รอบ ทำให้มีรายได้เสริมเป็นเงินเฉลี่ยปีละ สองหมื่นสี่พัน บาท เชื่อมโยงการตลาดโดยการใช้ตลาดในชุมชน และตลาดนัดหน้าเกษตรของสำนักงานเกษตรอำเภอยี่งอ ในการพบปะผู้ผลิตกับผู้บริโภค มีการแปรรูปผลิตภัณฑ์สมุนไพร เพิ่มมูลค่าสินค้าของกลุ่ม ยกระดับเป็น Smart Product สามารถสร้างรายได้เสริมอีกช่องทางหนึ่ง และร่วมขับเคลื่อนกับคลินิก เอ็น เอฟ ที ซี ส่งเสริมอาชีพบริการแช่เท้าด้วยสมุนไพร เพื่อฟื้นฟูสุขภาพแก่ผู้สูงอายุ เกษตรกรและประชาชนทั่วไป เป็นการต่อยอดอาชีพธุรกิจด้านสุขภาพของคนในชุมชน และในอนาคตมีแนวคิดจะส่งเสริมจัดตั้งวิสาหกิจชุมชนกลุ่มปลูกผักตำบลจอเบาะ และศูนย์จัดการพืชชุมชน เพื่อเป็นศูนย์เรียนรู้การผลิตพืชผักปลอดภัยครบวงจรของตำบลต่อไป